การผจญภัยในดินแดนไร้เงา ในดินแดนที่ไม่เคยมีแสงและเงาเลยสักนิด ชื่อว่าอันคารา ดินแดนแห่งนี้ถูกล้อมรอบด้วยหมอกหนาที่ปกคลุมอยู่ตลอดเวลา ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์ และไม่มีใครเคยเดินออกไปไกลเกินขอบเขตหมู่บ้าน เพราะกลัวว่าจะหายไปกับหมอกหนานั้น แต่มีคำกล่าวว่าถ้าใครสามารถหาหนทางข้ามหมอกไปได้ เขาจะค้นพบกับดินแดนแห่งแสงที่สาบสูญ ราฟาเอล เด็กหนุ่มผู้ชอบตั้งคำถาม และไม่เชื่อในคำเตือนของคนในหมู่บ้าน เขาใฝ่ฝันที่จะค้นหาความลับของหมอก และหาคำตอบเกี่ยวกับดินแดนที่อยู่เบื้องหลังของมัน เขาเติบโตขึ้นมาโดยฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับดินแดนแห่งแสงที่เต็มไปด้วยสีสันและดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างตลอดเวลา ทำไมเราต้องกลัวหมอกขนาดนั้น ราฟาเอลถามแม่ของเขาในคืนหนึ่ง เพราะไม่มีใครเคยกลับมาได้เลย ราฟา อย่าคิดอะไรเกินตัวลูก เราปลอดภัยที่นี่ แม่ของเขาตอบพร้อมกับกอดเขาเบาๆ แต่ราฟาเอลไม่ยอมแพ้กับความสงสัยในใจ เขาตัดสินใจว่าจะหาทางออกไปเผชิญกับหมอก และค้นหาดินแดนแห่งแสงด้วยตัวเอง ในคืนที่ดวงจันทร์ลอยสูงขึ้น ราฟาเอลตัดสินใจออกเดินทาง เขาเก็บของเล็กน้อยและออกจากหมู่บ้านโดยไม่บอกใคร ขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปในหมอก เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นและความกดดันที่เหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองมาที่เขาตลอดเวลา ข้าคิดว่าเจ้าคงไม่ใช่คนแรกที่ลองเสี่ยง เสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากในหมอก ราฟาเอลสะดุ้งหันมองรอบตัว แต่กลับไม่เห็นใคร ใครอะ ราฟาเอลถามเสียงดัง ทันใดนั้นร่างของชายคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากหมอก เขาเป็นชายหนุ่ม สูง ผิวซีด และดวงตาที่ส่องประกายด้วยความอยากรู้อยากเห็น ข้าชื่อเซกิโอ ข้าเองก็เคยพยายามหาทางข้ามหมอกนี้เช่นเดียวกับเจ้า แต่เจ้าคิดว่าเจ้าทำได้งั้นหรอ เซกิโอพูดพร้อมกับเดินเข้าใกล้ราฟาเอล ข้าต้องการรู้ว่ามีอะไรอยู่อีกฟากของหมอก เจ้ารู้ไหม ราฟาเอลถามอย่างมุ่งมั่น เซกิโอยิ้ม ไม่มีใครรู้ แต่มีข่าวลือว่ามีกุญแจที่จะเปิดเส้นทางลับซ่อนอยู่ในหอคอยเก่าแก่ ถ้าเจ้าอยากลอง ข้าจะนำทางให้เจ้า ราฟาเอลตกลงที่จะไปกับเซกิโอ แม้จะรู้ว่า ข้างหน้าอันตราย แต่ความกล้าในตัวของเขาก็เรียกร้องให้เดินหน้าต่อไป ราฟาเอลและเซกิโอเดินทางไปตามเส้นทางในหมอกจนมาถึงหอคอยเก่าแก่ หอคอยนี้สูงมาก จนมองไม่เห็นยอด และถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์ ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่กลัวความสูงนะ เซกิโอยิ้มล้อเลียนขณะที่พาราฟาเอลเข้าไปในหอคอย เมื่อเขาเข้าไปข้างใน ทั้งสองก็ต้องเจอกับกับดักต่างๆ ทั้งลูกศรที่พุ่งออกจากกำแพง พื้นที่เหวี่ยงตัวเหมือนจะถล่มลงมา แต่ด้วยความฉลาดและความกล้าหาญ พวกเขาสามารถหลบเลี่ยงอุปสรรคทั้งหมดได้ ในที่สุดพวกเขาก็พบห้องที่ซ่อนกุญแจสีน้ำเงินไว้ แต่เมื่อราฟาเอลเอื้อมมือไปหยิบ เซกิโอกลับหยุดเขา รอเดี๋ยว นี่ไม่ใช่กุญแจธรรมดา กุญแจนี้จะเปิดเส้นทางไปสู่ดินแดนแห่งแสง แต่ผู้ที่ใช้มันจะต้องเสียสละบางอย่าง เจ้าพร้อมหรือไม่ เซกิโอถามด้วยสีหน้าจริงจัง เสียสละอะไร ราฟาเอลถามด้วยความสงสัย เซกิโอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า เสียสละความทรงจำของโลกเก่าของเจ้า ราฟาเอลนิ่งคิด เขารู้ว่ามันเป็นทางเลือกที่ยาก แต่ถ้าการค้นพบดินแดนแห่งแสงต้องเสียสละ เขาก็พร้อม ข้าพร้อม ราฟาเอลตอบ ทั้งสองกลับมาที่จุดเริ่มต้น ราฟาเอลใช้กุญแจไขประตูหินที่ถูกซ่อนอยู่ในหมอก เมื่อประตูเปิดออก แสงสีทองอันอบอุ่นก็ส่องออกมา มันเป็นแสงที่ราฟาเอลไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต นี่แหละดินแดนแห่งแสง เซกิโอพูดเบาๆ ขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปในดินแดนนั้น แสงที่ส่องเข้ามาไม่ได้ทำให้ราฟาเอลรู้สึกอบอุ่นเพียงแค่ร่างกาย แต่มันยังปลุกความรู้สึกที่ลึกซึ้งในใจ เขารู้ว่าเขากำลังทิ้งทุกสิ่งที่เคยรู้จักไว้เบื้องหลัง เมื่อเจ้าเข้าไปแล้ว เจ้าจะลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเจ้า ความทรงจำทั้งหมดจะถูกลบ เจ้ายอมรับได้หรือไม่ เซกิโอถามย้ำอีกครั้ง ราฟาเอลหันไปมองเขาแล้วพูดว่า ข้าเชื่อว่ามีเหตุผลที่ข้าต้องมา ข้าพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ทันใดนั้น แสงสว่างที่ล้อมรอบเขาก็กลืนกินทุกสิ่ง ความทรงจำเกี่ยวกับหมู่บ้าน และชีวิตเดิมๆ ค่อยๆเลือนหายไป ทิ้งเพียงแต่ความรู้สึกใหม่ของการผจญภัย และอิสระที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ราฟาเอลพบว่าดินแดนแห่งแสงเต็มไปด้วยความสงบสุขและอิสระที่ไม่มีขีดจำกัด เขาได้พบเพื่อนใหม่ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ในดินแดนนี้ แม้เขาจะลืมเรื่องราวในอดีตไปแล้ว แต่ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการแสวงหาความจริง ยังคงอยู่ในหัวใจของเขา เซกิโอก็ยังคงเป็นเพื่อนและเป็นคู่หูของราฟาเอลในการผจญภัยครั้งใหม่ในดินแดนแห่งแสง ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ในดินแดนนี้ที่มีให้ การผจญภัยของเจ้าหญิงเอเลนา เจ้าชายไค และแม่มดโมรา ในดินแดนที่ไกลออกไปจากสายตาของมนุษย์ธรรมดา มีอาณาจักรหนึ่งชื่อว่าฟิโอรา ซึ่งเต็มไปด้วยความงดงามและความสงบสุข อาณาจักรนี้ถูกปกครองโดยกษัตริย์อามันและราชินีชื่อซาร่า ทั้งสองมีลูกสาวนามว่าเจ้าหญิงเอเลนา ผู้เป็นที่รักของประชาชน แต่ความสงบสุขนี้กำลังถูกคุกคามโดยแม่มดผู้ชั่วร้าย ชื่อว่าโมรา ที่หมายจะยึดครองฟิโอราเพื่อเสริมพลังอำนาจของตัวเอง วันหนึ่งในงานเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เจ้าหญิงเอเลนาและเจ้าชายไคจากอาณาจักรเพื่อนบ้านเอเฟลกำลังสนุกสนานในงานเลี้ยง พลันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา เมื่อแม่มดโมราปรากฏตัวกลางท้องฟ้ามืดครึ้ม ข้าโมรา แม่มดแห่งความมืด ข้ามาเพื่อทวงสิ่งที่เป็นของข้า โมราเปล่งเสียงก้องไปทั่วงาน เจ้าหญิงเอเลนามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกล้าหาญ เจ้าต้องการอะไรจากอาณาจักรของเรา ข้าต้องการครอบครองอาณาจักรนี้ และจะใช้เวทมนต์ของข้าเพื่อทำลายความสงบสุขของพวกเจ้า โมราเอ่ยด้วยความเย็นชา ก่อนจะหายไปพร้อมกับคำทำนายว่าอีก7 วันจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นเจ้าหญิงเอลีนาตัดสินใจไม่ยอมปล่อยให้อาณาจักรของเธอต้องอยู่ในมือของแม่มด เธอขอความช่วยเหลือจากเจ้าชายไคเพื่อนสนิทผู้กล้าหาญที่พร้อมจะช่วยเหลือ เราต้องออกไปหาทางหยุดโมรา เอเลนาพูดอย่างมุ่งมั่น ขณะที่เธอยืนอยู่ที่หน้าต่างปราสาทมองออกไปยังดินแดนอันกว้างใหญ่ ข้าจะไปกับเจ้า เราจะต้องหยุดนางด้วยกัน ไคตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทั้งสองออกเดินทางในทันที พวกเขาได้ยินมาว่า ปลายสุดของดินแดนมีภูเขาแห่งความลับ ซึ่งซ่อนสมบัติที่สามารถหยุดพลังของแม่มดได้ การเดินทางผ่านป่าดำ ซึ่งเป็นป่าที่แม่มดโมราใช้ซ่อนพลังไว้เป็นอันตรายมาก ระหว่างทางเจ้าหญิงและเจ้าชายต้องเผชิญกับอสูรแห่งป่า มันเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ที่มีเขี้ยวคมและตาแดงก่ำ ข้าได้กลิ่นมนุษย์ เจ้ากล้ามาหยามข้าในที่ของข้า เจ้าอสูรรามพร้อมพุ่งเข้ามา เอเลนาระวัง ไคตะโกนก่อนจะหยิบดาบออกมาป้องกัน เอเลนาไม่ลังเล เธอใช้ธนูประจำตัว เล็งอย่างแม่นยำและยิงลูกศรไปที่อสูร ทำให้อสูรหยุดชะงักไปชั่วคราว แต่พวกเขายังคงต้องร่วมมือกันเพื่อต่อสู้เอาชนะมัน เจ้าไม่สามารถชนะเราได้ เอเลนาตะโกนพร้อมกับยิงลูกศรสุดท้ายที่พุ่งตรงเข้าสู่จุดอ่อนของอสูร อสูรล้มลงก่อนค่อยๆกลายเป็นเงา และหายไป เจ้าเก่งมากเอเลนา ข้าไม่เคยเห็นใครยิงธนูได้แม่นขนาดนี้ ไคยิ้มพร้อมกับยื่นมือช่วยเอเลนาลุกขึ้น ขอบคุณไค แต่เรายังมีทางอีกไกล เอเลนาตอบพร้อมกับยิ้มกลับ หลังจากผ่านอุปสรรคมากมาย ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงภูเขาแห่งความลับ ที่นี่พวกเขาพบกับหญิงชราคนหนึ่ง นามว่ามาทินดา เป็นผู้รักษาคำทำนาย ข้ารู้ว่าพวกเจ้ามาที่นี่เพื่อหยุดแม่มดโมรา แต่พลังของนางแข็งแกร่งเกินจะใช้เพียงอาวุธหรือเวทมนต์ต่อกรได้ มาทินดาพูดด้วยน้ำเสียงลึกลับ แล้วเราจะทำอย่างไร เอเลนาถามด้วยความกังวล เจ้าไม่จำเป็นต้องสู้ด้วยกับนางด้วยพลัง แต่ด้วยหัวใจของเจ้า ความกล้าหาญและความรักที่เจ้ามีต่ออาณาจักรของเจ้า คือสิ่งที่ทำให้นางพ่ายแพ้ มาทินดาตอบ ความรักนั้นหรือ ไคถามอย่างสงสัย มาทินดายิ้มอย่างใจดี ใช่ ความรักจะลบล้างพลังชั่วร้ายของโมรา เมื่อถึงวันที่ 7 โมราปรากฏตัวอีกครั้งที่หน้าปราสาทอันยิ่งใหญ่ เธอเรียกพายุและสายฟ้ามาเป็นพลังทำลาย เอเลนาและไคยืนอยู่หน้าปราสาทเผชิญหน้ากับเธอ เจ้าคิดว่าความรักจะหยุดข้าได้งั้นหรือ น่าขัน โมราหัวเราะเสียงดัง ข้าไม่กลัวเจ้าอีกแล้ว โมรา เอเลนากล่าวอย่างมั่นใจ ข้ารู้แล้วว่าความรักและความกล้าหาญจะทำให้เจ้าพ่ายแพ้ ทันใดนั้น แสงสว่างจากหัวใจของเอลิน่าก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า มันเป็นแสงที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักที่เธอมีต่อประชาชนและอาณาจักรของเธอ ไม่ นี่มันอะไรกัน โมราตะโกนด้วยความหวาดกลัวเมื่อพลังของเธอเริ่มสลายไป เจ้าทำได้เอลิน่า ไคยิ้มพร้อมกับจับมือเธอ พลังแห่งความรักทำให้โมราต้องพ่ายแพ้และหายไปในที่สุด ความสงบสุขกลับคืนสู่ฟิโอราอีกครั้ง และเอเลนากลายเป็นเจ้าหญิงผู้ที่ได้รับการยกย่องจากทั่วทั้งอาณาจักร หลังจากชัยชนะครั้งนั้น เจ้าหญิงเอเลนาและเจ้าชายไคได้ปกครองอาณาจักรร่วมกัน และสอนให้ประชาชนรู้ถึงความสำคัญของความรักและความสามัคคี พวกเขาทั้งสองกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อมาในดินแดนฟิโอรา